ช็อตเด็ดค่ะ ดีนะเห็นลูกไงคะตัวเล็กๆนี่ค่ะ ว้า เขาไม่กลัวเราค่ะเขาว่าเราไม่ทำอะไรเขา นกเขาแดงค่ะ หรือนกเขาภูเขาไฟ นกเขาไฟค่ะ นี่ที่บ้านเราค่ะ นี่นี่นี่ หนูมีลูกตัวเล็กๆเหรอคะ ดูค่ะดู ดูค่ะนี่นี่ไหนนะคะเนี่ยตรงหน้าอกแม่ ตัวเล็กๆมีกี่ตัวเอ่ยได้คะกี่ตัวลูกฮะ ได้กี่ตัวอีกหน่อยหนูก็จะสอนเขาบินใช่ไหมคะ เอออีกหน่อยหนูก็สอนเขาบินแล้วค่ะ ดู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  เห็นกี่ตัวเห็นอยู่ตัวหนึ่ง ไม่เกิน2ตัวมั้ง นี่ นกเขาไฟ นกเขาแดงค่ะ ดูดูดู หนูน่ารักไหมคะหนูน่ารักไหมคะ นี่ลงมาแล้วอันนั้นอันนั้นลงมาแล้วค่ะลงมาแล้วฝนมาหนูทำไงอะลูก ลงมาแล้วจ้าลงมาแล้วจ้า ดูดูเขากกค่ะกกลูกตัวเอง น่ารักเชียวไม่กลัวค่ะเขาไม่กลัวเรา ไม่กลัวค่ะ <laughs>